ครับตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ เราจำเป็นจะต้องแพ็คของนะครับ ทีนี้ของเล็กๆน้อยๆเนี่ย ที่เราจะแพ็คของหนีน้ำท่วมนะครับ เราจะแพ็คยังไงให้มันเร็วนะครับอ่าวันนี้หมอโจแนะนำนะครับ คือใช้กล่อง ถุงนะครับที่ใส่สำหรับใส่พวกผัก แช่ในช่องตู้เย็นนะครับนะฮะเป็นถุงถนอมอาหารนะครับ นะครับ เนาะอุปกรณ์ ง่ายๆแค่นี้นะครับที่เราจะใช้วันนี้เราจะมาแพ็ค นะฮะรีโมททีวีกันนะครับ ดึงออกมาจากในถุงถุงถนอมอาหารเนี่ยมันจะเป็นลักษณะถุงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันจะมี ให้เราคลี่ออกมาได้นะครับ แล้วก็คลี่ คลี่ออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็ บรรจุ รีโมทลงไปเลยนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราบีบ ไล่ลมสักนิดหนึ่งนะฮะไม่ให้มันพองนะครับ นะครับ นะฮะแล้วเราก็ม้วน ขมวดขมวด นะครับ ให้แน่นเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับเนี่ยนะครับ เราก็ ไล่ลมออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ ขมวดขมวดนะครับ เพื่อเป็นการซีลไม่ให้น้ำเข้าได้ แล้วเราก็ผูกปมมันนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แต่รวดเร็วนะครับ เหมาะกับสถานการณ์เร่งด่วนนะครับ นะฮะหลังจากนั้น เรา ก็จะสามารถ ป้องกัน สิ่งของมีค่าเล็กๆน้อยๆที่เรา ต้องการนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำก็คือว่า กรณีที่เป็นถุง นะครับ ที่ไม่ใช่เป็นถุงใสอย่างนี้นะครับ บางทีเราอาจจะใช้ถุงพลาสติกอันอื่น เราก็ ดึงออกมานะครับ แล้วตัดนะครับ แล้วเราก็เขียนชื่อ หลังจากนั้นเราไปแปะบนถุงนี้ได้ เราก็จะได้รู้แล้วว่าถุงเนี้ยเราใส่อะไรเอาไว้กรณีที่เป็นถุงทึบนะครับ โอเคเดี๋ยว ครั้งต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการแพ็คหนังสือนะครับ เพื่อหนีน้ำท่วมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ